ตอนที่ 24 สายลับสองหน้า คุณเบน คุณช่วยพูดกับคุณนิโคไลให้หน่อยสิ เรื่องนี้ไม่ใช่เรื่องเล็ก คุณก็น่าจะรู้ จินหันมาพูดกับเบน ได้ยินอย่างนั้น เบนก็ยกยิ้ม มองไปที่ลิซ่า แทนที่จะมองไปที่คนพูด ผมว่า พวกคุณน่าจะรีบแจ้งสหพันธ์ตามที่ทีออนบอกดีกว่านะ จะได้จับสายลับสองหน้าได้โดยเร็ว อีกอย่าง ทีออนสามารถหาตัวคนทรยศได้ในไม่กี่นาที จะให้เขาหาเลยไหม จีนได้ยินก็อึ้งไป ส่วนลิซ่า แววตาวูบไหวเล็กน้อยเท่านั้น เพียงเท่านี้ เบนก็อ่านความคิดของทั้งคู่ออกแล้ว พวกคุณตัดสินใจเอาเองแล้วกัน ผมขอตัว มุมปากของเบนยกขึ้นเล็กน้อย หลังจากที่ออกมาจากห้อง ไม่ต้องให้ทีออนเปิดใช้บู เขาก็รู้ว่าทุกอย่างเป็นฝีมือของลิซ่า เดิมที เธอคงต้องการขายทีออนให้พวกนาชิก แต่บังเอิญว่าเธอเกิดไปรักเป้าหมายเข้า เรื่องมันเลยกลายเป็นแบบนี้ เบนได้แต่นึกสมเพชกับการกระทำของลิซ่า เพราะเธอช่างเลือกเป้าหมายผิดโดยแท้ พอกลับเข้าห้องได้ เบนก็โทรหาทีออน นายจะเอายังไงกับยายสายลับนั่น ทำให้เธอเป็นภรรยาสุดที่รักของฉัน ทีออนตอบผ่านลำโพงด้วยเสียงเฉยชา และมือไม้กำลังซุกซนอยู่บนร่างของอิน <laughs> เบนได้ยินก็หัวเราะในลำคอ เพราะเขารู้นิสัยเพื่อนดี ลิซ่าสร้างความกดดันให้ทีออน ด้วยการจัดฉากเรื่องช่วยชีวิตเขา มีหรือที่ทีออนจะปล่อยเธอไปง่ายๆ ก็เหมือนคนในตระกูลนิโคลายที่เคยสร้างความกดดันให้ทีออน ด้วยบุญคุณที่ซื้อตัวเขามาจากซ่อง ทีออนเกลียดที่สุด คือถูกกดดันให้ต้องทำนู่นทำนี่ด้วยความไม่เต็มใจนี่แหละ เพราะมันจำกัดขอบเขตความคิดทางสมองของเขา จนทำให้เขาอึดอัด และเมื่อมันได้ระเบิดออกมา มันก็คือหายนะดีๆนี่เอง ลิซ่าพลาดแล้ว เบนคิด วันต่อมาในโลกโซเชียลก็มีแฮชแท็กใหม่ที่ติดเทรนด์อันดับหนึ่ง แฮชแท็กคงหลงเมีย ดังไปทั่วโลก เป็นเรื่องราวความรักความหลงของนิโคลายทีออนที่มีให้ภรรยาอย่างลิซ่า ไม่ถึง5 ชั่วโมง ทุกกลุ่มก็เคลื่อนไหว ไม่ว่าจะเป็นผู้ก่อการร้าย หน่วยข่าวกรองจากทุกประเทศ หรือแม้แต่คนของสหพันธ์ ส่วนทีออนที่ต้องยอมให้อินมาเรียนเมื่อเช้าเลยต้องมานั่งเฝ้ารอรับเธอกลับตั้งแต่บ่าย ถึงแม้ว่าจะผ่านเรื่องร้ายมาแต่สมองของอินก็เหมือนจะรีเซ็ตใหม่หมดเธอเลือกจำแค่เรื่องที่เธอได้อยู่กับทีออนไม่เคยถามถึงพายไม่เคยอยากรู้ว่าคนเลวพวกนั้นเป็นอย่างไร เหมือนว่าเธอลืมเหตุการณ์นั้นไปจริงๆเวลานี้ใบหน้าของอินจึงดูสดใสมาก โลกที่เธอเห็นกลายเป็นสีชมพูทำให้มีหนุ่มๆเข้ามาจีบเธอหลายคนและยังมีคนใจกล้าเดินตามไปส่งเธอถึงที่รถทั้งๆที่เธอปฏิเสธ ทีออนเลื่อนกระจกลงจ้องไปยังเด็กหนุ่มคนนั้นด้วยสายตาเย็นชาก่อนจะหันไปสั่งอินเสียงดุ ขึ้นรถ ค่ะ คิมที่ทำหน้าที่คนขับได้แต่ทำตัวเหมือนคนตายเพราะเพิ่งเคยเห็นเจ้านายหึงหวงเป็นครั้งแรก มันเป็นใคร ทีออนถามเสียงเข้ม รุ่นพี่ที่คณะค่ะ แล้วทำไมต้องยอมให้มันเดินมาส่ง อินห้ามแล้วค่ะแต่พี่เขายังตามมา อินไม่รู้ว่าควรต้องอธิบายอย่างไรเธอเลยได้แต่บอกไปตรงๆ ทีออนยกตัวเธอมานั่งตัก อินไม่ได้สนใจมันใช่ไหม อินส่ายหน้าพอเธอนึกอะไรได้เลยยกแขนโอบลำคอเขาก่อนจะกระซิบเบาๆที่ข้างหู อินรักพี่ดายคนเดียวค่ะ ได้ยินอย่างนั้นความหงุดหงิดของทีออนก็หายเป็นปลิดทิ้ง เรื่องนี้เบนเป็นคนสอนอินสั่งให้อินทำเวลาที่ทีออนอารมณ์ไม่ดีและมันก็ได้ผล พี่ก็รักอินคนเดียวเหมือนกันครับ เขากระซิบตอบเธอ ในเซฟเฮาส์ วันนี้เบนมาธุระแถวนี้พอดีเลยแวะมาดูคนเจ็บ เขาทันเข้ามาเห็นโยกำลังเดินไปเข้าห้องน้ำอย่างทุลักทุเลก็รีบเข้าไปช่วยพยุงแต่อีกฝ่ายพยายามฝืนตัวไม่ยอมให้เขาแตะต้อง ทำให้เจ้าตัวเกือบจะล้ม อย่าดื้อ เบนดุ ผมไม่ได้ดื้อผมเดินเองได้คุณไม่ต้องลำบาก โยเถียง เบนเห็นอย่างนั้นเลยตัดสินใจอุ้มอีกฝ่ายไปเข้าห้องน้ำเสียเลยเพราะขี้เกียจพูดมาก นี่คุณผมไม่ใช่ผู้หญิงนะปล่อยผมลงเดี๋ยวนี้ โยได้แต่โวยวายแต่ทำอะไรไม่ได้ ถ้านายเป็นผู้หญิงฉันคงไม่แตะต้องนาย เบนวางอีกฝ่ายลงตรงหน้าชักโครกแต่โยไม่ยอมขยับหันมาจ้องหน้าเบน ผมจะฉี่ ก็ฉี่ไปสิหรือยกไม่ไหว ให้ฉันช่วยเอาไหม เบนแกล้งล้อ คุณมันโรคจิต โยหันไปทำตาใส่ เบนเห็นอย่างนั้นก็ผิวปากเวอ ก่อนจะเดินไปรอหน้าประตู พออีกฝ่ายจัดการตัวเองเรียบร้อย เขาก็เข้ามาอุ้มพากลับไปนั่งเตียง ความจริงขนาดตัวของโยไม่ใช่เล็กๆ แต่เบนยังอุ้มได้อย่างสบาย ผมบอกแล้วไงว่าไม่ต้องมาอุ้ม ฉันเห็นแล้วมันรำคาญตา เบนวางคนเจ็บลงบนเตียงอย่างเบามือ โดยไม่สนใจท่าทางไม่พอใจของอีกฝ่าย รีบหายล่ะ ฉันรออยู่ พูดแค่นั้น เบนก็เดินยิ้มออกไป ทิ้งให้โยนั่งหน้าแดง ไม่รู้ว่าเป็นเพราะโกรธหรือว่าอะไรกันแน่ เรื่องที่ DY ถูกแฮ็ก ทีออนส่งไอดีพร้อมที่อยู่ของแฮกเกอร์ไปให้ แค่ไม่ถึง1 ชั่วโมง ทางสหพันธ์ก็จับตัวได้ และแน่นอนผู้บงการก็ถูกเปิดเผยออกมาเช่นกัน เพียงแต่เรื่องภายในสหพันธ์ต้องปิดเป็นความลับ อีกไม่กี่วันต่อ ทางสหพันธ์ก็ส่งคนมารับลิซ่า แต่เธอหายตัวไป ในลิฟต์ขาลง จีนมีใบหน้าเคร่งเครียด จนเบนเห็นแล้ว ต้องยิ้มมุมปาก ไม่ใช่ว่าคุณช่วยเธอหนีไปหรอกนะ จีนหันมามองหน้าเบน แต่ไม่ได้พูดอะไร พวกเขาไม่จำเป็นต้องพูด เพราะจีนช่วยลิซ่าหนีไปจริงๆ แม้ว่าเขาจะถูกเธอหลอกก็ตามที ทั้งคู่เดินลงมาถึงข้างล่าง ก็แยกย้ายกันไป และไม่ว่าเธอจะหนีไปไหน ก็ไม่พ้นบูไปได้ ถ้าทีออนอยากรู้ที่อยู่ของเธอ เขาก็ต้องได้รู้ ไม่เพียงแค่เบนกับคนของสหพันธ์เท่านั้น ที่ตามหาตัวลิซ่า พวกผู้ก่อการร้ายกับสายลับอีกหลายประเทศ ก็กำลังตามหาตัวเธอเหมือนกัน ตอนที่ทีออนกำลังมองลิซ่าดิ้นรนเป็นหนูติดจัน เขาก็เห็นเธอกำลังมุ่งหน้าไปทางมหาลัยที่อินเรียนอยู่ ทีออนรีบคว้าโทรศัพท์มาโทรหาเบน ก่อนจะรีบวิ่งออกจากห้อง เบน ไปมหาลัยด่วน ลิซ่ากำลังไปที่นั่น ในมหาลัย วันนี้อินมีเวลาว่าง1 ชั่วโมง เพราะเธอไม่ได้ลงเรียนวิชานั้นไว้ เธอเลยมาหามุมสงบ ล็อกอินเกม แล้วลองเล่นดู หลังจากที่อินได้ใช้สมองไปสักพัก เซลล์นับล้านๆ ก็เหมือนจะตื่นขึ้นมาในเส้นสมองของเธอ เกมที่ทีออนคิดค้น ย่อมไม่ใช่เกมธรรมดา การจะผ่านไปได้แต่ละด่าน ไม่ใช่แค่มีอาวุธ ชุดเกราะอลังการ แล้วจะผ่านไปได้ นอกจากผู้เล่นจะต้องสู้กันเองแล้ว ยังต้องใช้ความสามารถในการไขรหัสลับเพื่อผ่านเข้าไป อินนั่งเล่นอยู่สักพัก ก็มีคนมายืนอยู่ด้านหลัง เงาสะท้อนใบหน้าที่เข้ามาในโทรศัพท์ ทำให้อินกดปุ่มเปิดแชททิ้งไว้ จากนั้นก็นั่งทำไม่รู้ไม่ชี้ ไปกับฉันหน่อย ฉันมีเรื่องจะคุยด้วย อินหันกลับมาตามเสียง พับหน้าจอเกม เอาโทรศัพท์ใส่ไว้ในกระเป๋ากระโปรง ถึงเธอจะไม่รู้เรื่องของลิซ่า แต่เซนส์ของอินบอกว่า ผู้หญิงคนนี้ไม่ได้มาดี คุณมีอะไรก็พูดตรงนี้เถอะค่ะ เขาไม่ได้บอกเธอหรือไงว่าฉันเป็นใคร ถ้าฉันบอกให้เธอไป เธอก็คือต้องไป อินส่ายหน้าโดยไม่คิดขยับ น่าแปลกที่เธอรู้ล่วงหน้าว่าลิซ่าคิดจะทำอะไร ตอนที่ลิซ่าจะควักปืนในกระเป๋า อินก็กดข้อมือเธอไว้แน่น จากนั้นก็ดึงสายสะพายให้รั้งข้อมือลิซ่าไปไว้ด้านหลัง และท่านี้อินก็เพิ่งจะเล่นในเกมมาหมาดๆ แต่ยังว่าสายลับยังไงก็ไม่มีทางจะจบเหตุเพราะเรื่องแค่นี้ แต่กว่าที่ลิซ่าจะหลุดออกมาจากสายสะพายได้ อินก็วิ่งไปไกลแล้ว อิน เป็นอะไรหรือเปล่า เสียงทีออนดังมาจากโทรศัพท์ของเธอ แต่อินตอบกลับไปโดยไม่ได้หยิบขึ้นมา พี่ดาย อินกำลังวิ่งหนีคุณลิซ่าอยู่ค่ะ ไปที่ที่มีคนเยอะๆ แล้วรออยู่ที่นั่น ระวังตัวนะอิน พี่กำลังไป ค่ะ ด้วยความที่ลิซ่ารู้น้อยเกินไป ทั้งเรื่องของอินและเรื่องของทีออน เธอจึงเลือกเดินตามอินไป แทนที่จะหนี และเรื่องนี้เองที่เบนนึกสมเพชเธอ เธอรู้แค่ทีออนเป็นอัจฉริยะ แต่ไม่รู้ว่าเขาทำอะไรได้บ้าง ถึงได้กล้าปั่นหัวทีออนเล่น ความหยิ่งผยองและความมั่นใจที่เธอมีทำให้เธอพลาด เพราะอินยังไม่ทันขึ้นไปบนตึก รถ BM หลายคันก็เข้ามาจอด เบนเลือกที่จะเดินลงมาคนเดียว เพราะไม่อยากให้ผู้คนแตกตื่น ส่วนรถอีกคันหนึ่งไปจอดรอรับอินขึ้นรถ อินหันมาสบตาลิซ่าก่อนจะขึ้นรถไป คุณคิดจะทำอะไร เบนหยุดยืนห่างจากลิซ่าไป29 ตามระยะที่สามารถหลบกระสุนได้ ถ้าลิซ่าเกิดบ้ายิงขึ้นมา ลิซ่าไม่ได้ตอบ เพราะเธอรู้แล้วว่าตัวเองพลาด แค่อยากรอถามอะไรทีออนก่อนเท่านั้น แต่จนกระทั่งจีนและสายลับมาถึง ทีออนก็ยังไม่มา ส่วนคนที่เธอรอย่อมไม่มาอยู่แล้ว เมื่อได้อินเข้าไปอยู่ในอ้อมกอด ทีออนก็ไม่สนความเป็นความตายของลิซ่า หรือแม้กระทั่งการมีตัวตนของเธอ รีบพาอินกลับคอนโดไปนอนกอดอย่างสบายใจ ลิส กลับไปกับพวกเราดีๆเถอะนะ อย่าทำให้กลายเป็นเรื่องใหญ่เลย จีนตะโกนบอก แต่ลิซ่า นอกจากจะเงียบแล้วยังไม่คิดขยับ คุณไม่ต้องรอทีออนหรอก เวลานี้คงพาคนรักกลับไปนอนกอดอย่างสบายใจแล้ว เขาไม่สนใจหรอกว่าคุณจะอยู่หรือตาย เบนพูดเยาะ และประโยคนี้ของเบนก็เหมือนจะได้ผล เพราะทำให้ลิซ่ายื่นปืนออกมาให้จีน จากนั้นเธอก็ถูกพาขึ้นรถไป ส่วนเบนกลับคอนโดโดยไม่สนใจว่าคนของสหพันธ์จะพาลิซ่าไปไหน เพราะไม่ว่าเธอจะอยู่ที่ไหนก็ไม่พ้นสายตาบลูไปได้ อินถูกพากลับมาคอนโด แต่ทีออนไม่ได้นอนกอดเธออย่างที่เบนว่า เพราะเวลานี้เธอกำลังถูกสอนให้เล่นท่า on top อินนั่งอยู่บนตักทีออน ขยับสะโพกอย่างเงอะเงอะเงินเงินกว่าจะเข้าจังหวะ ก็เล่นเอาทีออนกัดฟันจนปวดกราม เพราะความไร้เดียงสาของเธอทำเขาเสียวจนน้ำแทบพุ่ง อินจ๋า ถ้าขืนขยับแบบนี้อีก พี่คงเสร็จก่อนแน่ ค่ะ ขอโทษค่ะ อินหยุดนิ่ง มองทีออนด้วยความรู้สึกผิด เพราะเธอเห็นเขาหน้าแดงก่ำ ไม่เป็นไร เด็กดีขยับเถอะ ตอนนี้ใช้ได้แล้ว อินทำตามที่บอกอย่างว่าง่าย ไม่นาน ความเสียวซ่านก็ทำให้ร่างกายเคลื่อนไหวไปตามความต้องการได้เอง ทั้งคู่เลยเสร็จในท่า on top ไปหนึ่งที แต่ทีออนมีหรือจะพอแค่นั้น เขาไม่รอให้อินหายเหนื่อย ก็พลิกมาเป็นฝ่ายอยู่บน จนกระทั่งเสร็จเป็นครั้งที่สอง ถึงได้พลิกตัวลงมานอนกอดเธอ พี่รักอินจัง อินก็รักพี่ดายค่ะ อินบอกเขาท่าทางสลึมสลือ ไม่นาน เธอก็หลับไปในอ้อมกอดอบอุ่นของทีออน ตอนที่ 25 สุดท้ายที่รอคอย ถึงแม้ว่าดูเหมือนเรื่องเลวร้ายจะจบลง แต่ความจริงมันไม่เคยจบ เพราะถ้ายังมีคนอยากครองโลกอยู่ หลังจากเกิดเรื่องลิซ่าอีก1 เดือนต่อมา ทีออนเลยแอบส่งชิปไปให้ทุกกลุ่ม ทุกประเทศ เพื่อให้เกิดการค้านอำนาจ และนั่นจะทำให้ไม่มีใครกล้าลงมือ ถ้าไม่บ้าพอ ชีวิตของทีออนเลยกลับมาสงบอย่างแท้จริง ส่วนชะตากรรมสายลับสองหน้าอย่างลิซ่า คงไม่ต้องเอ่ยถึง ชีวิตของเธอจบสิ้นตั้งแต่วันที่เธอวางแผนยิงตัวเองแล้ว วันนั้นเธอตั้งใจล่อทีออนออกไป จากนั้นก็สร้างสถานการณ์จนเกิดการยิงกัน จนกระทั่งเข้าไปรับกระสุนแทนทีออน ที่ลิซ่าทำทั้งหมด ก็เพราะรักทีออน เธอคิดจะใช้บุญคุณช่วยชีวิตผูกมัดเขา อย่างดีที่เธอไม่ได้เอะใจเรื่องของอินตั้งแต่ทีแรก เพราะคนที่สามารถทำร้ายตัวเองได้ขนาดนี้ คงฆ่าอินไปนานแล้ว แต่ต่อให้ไม่มีเรื่องของทีออน จุดจบก็ลิซ่า ก็ไม่มีทางดี ในเซฟเฮาส์วันนี้เบนเพิ่งมีเวลาว่างมาหาโย แต่เจ้าตัวเหมือนไม่อยากเข้าใกล้เขา ยิ่งหายเป็นปกติก็ยิ่งฤทธิ์เยอะ ผมยังไม่พร้อม พอเบนลงนั่งบนเตียง โยก็กระโดดลงจากเตียงหนีไปอยู่มุมห้อง เบนเห็นอย่างนั้นก็กอดอก เอนหลังพิงหัวเตียงด้วยท่าทางเฉยชา มองสำรวจโยไปทั่วทั้งตัว ถึงนายไม่พร้อม ฉันก็จะเอา คุณ ด้วยความที่โยมีผิวขาวจัด ตอนนี้เลยไม่รู้ว่าหน้าแดงเพราะโกรธหรืออายกันแน่ ยิ่งมอง เบนก็ยิ่งอยากรังแก นายจะเดินมาขึ้นเตียงดีๆ หรือจะให้ฉันไปทำกับนายตรงนั้น คุณให้ผมตอบแทนอย่างอื่นไม่ได้หรือไง ผมไม่ใช่เกย์นะ แล้วผมก็มีลูกแล้วด้วย ฉันไม่สน ฉันจะเอานาย มาเร็วๆ อย่าให้ต้องใช้กำลัง ฉันจะนับถึง3เบนเอ่ยจบ ก็นับ3ทันที โดยไม่มี1มี2ขยับทีเดียวก็ถึงตัวโยแล้ว นี่คุณ ปล่อยนะ ไหนคุณบอกจะนับถึง3ไง โยที่ถูกกอดโดยไม่ทันตั้งตัวพยายามดิ้นรน โวยวายใส่เบน แต่เพราะเบนกอดรัดเขาจากทางด้านหลัง ทำให้โยหมดทางต่อสู้ ฉันว่าฉันนับถึง3แล้วนะ มาเถอะเด็กดี อย่าดื้อ จะวันนี้ พรุ่งนี้ นายก็ต้องโดนฉันเอาอยู่ดี จะดิ้นรนไปให้เหนื่อยทำไม เบนกระซิบข้างหู ทั้งยังขบกัดใบหูของโย จนเจ้าตัวขนลุก อย่า ความจริง โยก็รู้อยู่แล้ว ว่าไม่มีทางขัดขืนเบนได้ แต่เขาแค่อาย ในที่สุด โยก็หยุดดิ้น ก้มหน้าบอกเบนเสียงอู้อี้ ค่ะ คุณทำเบาๆได้ไหม ไม่เอาแบบวันนั้น ผมเจ็บ ถ้านายไม่ดื้อ ฉันรับรอง นอกจากจะไม่เจ็บแล้ว ฉันจะทำให้นายมีความสุข เบนไม่แค่พูดเท่านั้น ยังซุกไซไปตามซอกคอ พร้อมกับล้วงมือเข้าไปในกางเกงขาสั้นที่โยใส่ ปลุกปั่นส่วนนั้นของเขาจนมันตื่น ส่วนโยได้แต่ยืนตัวแข็งทื่อ ปล่อยให้เบนทำตามใจ ไปที่เตียงกันเถอะ เบนกระซิบเสียงแหบพร่า พอมาถึงเตียง โยก็ได้แต่นั่งก้มหน้าบนขอบเตียง ไม่กล้ามองเบน ปล่อยให้เขาถอดเสื้อให้ ลำคอและใบหู เปลี่ยนเป็นสีแดง จนอีกฝ่ายเห็นแล้วหมั่นเคี้ยว โน้มตัวลงไปงับใบหูของโยอย่างแรง เจ็บนะ ทำอะไรของคุณเนี่ย กัดนะสิ ถามได้ โรคจิตอุ๊บ ไม่รอให้โยด่าจบ เบนก็บดจูบอีกฝ่ายอย่างหื่นกระหาย มือข้างหนึ่งจับยึดท้ายทอยของอีกฝ่ายไว้ พอเห็นโยเม้มปาก เขาก็กดเข้าไปจุดสันกราม จนอีกคนต้องอ้าปากถึงได้สอดปลายลิ้นเข้าไป โยที่ถูกจูบจนหายใจหายคอไม่ทัน ได้แต่ทุบไหล่ประท้วง อืมอืม แต่ไม่นานกำปั้นก็ค่อยๆคลายออก กลายเป็นจับยึดเสื้อของเบนไว้แทน รู้สึกวาบหวิวจนส่วนนั้นเริ่มตื่นตัว ถึงแม้จะเคยจูบกับผู้หญิงเยอะ แต่ยังไม่เคยมีจูบไหนทำให้โยรู้สึกปั่นป่วนได้เท่านี้ ลิ้นของเบนเคลื่อนไหวอย่างรู้จุดในโพรงปากของโย จนกระทั่งเป้ากางเกงของทั้งคู่นูนขึ้น เบนถึงได้ผละออก เขารูดซิปกางเกงลง ดึงส่วนที่กำลังพองตัวจนอึดอัดออกมาภายนอก มันตั้งตรงจนแทบจะทิ่มหน้าโย ก่อนจะรั้งท้ายทอยอีกฝ่ายไว้ แล้วจับส่วนนั้นจ่อเข้าที่ปาก โยอยากจะเบือนหน้าหนี แต่มือของเบนกลับล็อกท้ายทอยเขาเอาไว้แน่น อมเข้าไปสิ นายต้องหัดเอาไว้ เพราะต่อไป นายคงได้ทำมันเกือบทุกวันแน่ เบนพูดเสียงแหบพร่า ทำไมต้องทำด้วยเล่า โยถาม เพราะชีวิตนายเป็นของฉัน ถ้าฉันต้องการให้นายทำ นายก็ต้องทำ นี่ อุ๊บ พอโยอ้าปาก เบนก็ดันส่วนหัวเข้าไปในปากของโยทันที อย่ากัดเชียวนะ ถ้านายยังไม่อยากตายอย่างทรมาน มาถึงขั้นนี้แล้ว โยจะทำอะไรได้อีก เขาจำต้องใช้ปากอย่างเงอะเงอะเงินเงินทีแรก คิดว่าตัวเองจะรังเกียจ แต่ทำไปทำมา ร่างกายมันกลับตื่นตัว เลยทำไปตามอารมณ์ จนทำให้เบนเสียวจนซุดปากเสียงดัง ซีด เก่งนี่ อ่า ดี ฉันชักจะชอบนายขึ้นมาแล้วสิ เบนแกะกระดุมเสื้อออกทีละเม็ดอย่างใจเย็น ยืนมองดูสีหน้าตอนโยใช้ปากกับส่วนนั้นของตัวเองด้วยความพอใจ พอเสื้อหลุดออกจากร่าง ก็หันมาถอดเข็มขัด แกะตะขอกางเกงแล้วดึงมันลงไปไว้ที่หน้าขา โดยไม่ได้สั่งให้โยหยุด ถอดกางเกง เบนบอก โยผละออกไปถอดบ็อกเซอร์ เผยให้เห็นส่วนแข็งขึงที่กำลังพองตัวตั้งตรง ถึงแม้ขนาดไม่ได้ใหญ่ยาวเท่าของเบน แต่ก็พอดีมาตรฐานชายไทย เบนดันอีกฝ่ายในนอนราบลงไปบนเตียง โยไม่ได้งอแงขัดขืนเหมือนก่อนหน้านี้ เพราะเขากำลังมีอารมณ์สุดๆ ปล่อยให้เบนใช้ปากกับเขาบ้าง แต่เพราะความชำนาญของเบน แค่ไม่ถึง5 นาที ก็ทำให้โยน้ำพุ่ง เจ้าตัวรู้สึกอับอาย จนต้องยกข้อมือขึ้นมาทาบหน้า เพราะยังไม่เคยมีผู้หญิงคนไหนใช้ปากจนเขาเสร็จเลยสักคน แต่ดันมาเสร็จคาปากผู้ชายด้วยกัน พอรู้สึกอายขึ้นมา โยก็ทำท่าจะงอแงอีกครั้ง คิดจะลุกหนีจากเตียงจนถูกเบนดุ อยู่เฉยๆ อยากโดนตีหรือไง ฉันยังไม่ได้เอานายเลยนะ ก็ผมกลัวนี่ของคุณมันใหญ่อะ เอาน่า อย่าบ่น หันหลังมาเร็ว ฉันแข็งจนปวดไปหมดแล้ว โยจำต้องยอมนอนคว่ำหน้า ให้เบนดึงสะโพกให้โก่งขึ้น ไม่รู้ว่าเบนทำยังไง แต่ตอนที่เขาใช้นิ้วเข้าไปเปิดทาง โยก็กลับมามีอารมณ์อีกครั้งอย่างง่ายดาย จนกระทั่งเบนเห็นว่าช่องทางด้านหลังของอีกฝ่ายพร้อม ถึงได้ดุนดันตัวตนของตัวเองเข้าไป จะเจ็บไม่เอา โยพยายามจะคลานหนี เจ็บจนน้ำตาเล็ด แต่สะโพกกลับถูกจับยึดไว้แน่น อย่าเกร็ง ถ้านายดื้อ ฉันจะทะลวงเข้าไปจริงๆด้วย เบนดุ ก่อนจะใช้มือข้างที่ว่างไปช่วยปลุกปั่นส่วนนั้นของโย เพื่อช่วยเร้าอารมณ์และเบี่ยงเบนความสนใจ กว่าจะเข้าไปได้ ก็เล่นเอาเบนเหงื่อตกไปเหมือนกัน เบนไม่ได้โกหก เรื่องที่ว่าจะทำให้โยมีความสุข ด้วยความชำนาญที่มีเฉพาะตัวของเขา ไม่นาน โยก็ต้องคลางออกมา ซ้ำยังเสร็จไปหลายที จนเหลือแต่น้ำใสๆ จากนั้นก็สลบคาลำ เมื่อทุกอย่างผ่านพ้นไป คนที่มีความสุขมากที่สุดก็คืออิน สมแล้วที่เธอเชื่อมั่นในตัวทีออน และเชื่อมั่นในความรู้สึกของตัวเอง ถ้าเป็นผู้หญิงคนอื่นเจอแบบอิน คงไปนานแล้ว หรือไม่ก็ทำตัวงี่เง่าใส่ทีออนจนเขาเบื่อ แต่เพราะทั้งสองเข้ากันได้อย่างลงตัว ความรักเลยไม่จำเป็นต้องใช้เวลานาน อินจะลำบากหน่อยก็ตรงที่ทีออนทั้งหึงทั้งหื่นนี่แหละ วันนี้เป็นวันหยุดของอิน เธอนั่งกดเกมมาตั้งแต่เช้า ไม่ยอมกินข้าวกินปลา จนทีออนมองแล้วมองอีก ในที่สุดก็ทนไม่ไหว แย่งโทรศัพท์ในมืออินออกมา ทานข้าวก่อนครับ อินจะเล่นแบบนี้ไม่ได้นะ อินได้แต่นั่งมองโทรศัพท์ในมือเขาตาละห้อย เพราะเธอกำลังจะผ่านด่านลับที่ทีออนซ่อนเอาไว้ในเกม XPlus พอเห็นอย่างนั้น คนหลงเมียก็เลยไม่รู้จะว่ายังไง ต้องเอาโทรศัพท์คืนให้เธอ แล้วลุกไปเอาข้าวมานั่งป้อนอินแทน พอเห็นอินพยายามผ่านด่านอย่างตั้งใจ ทีออนก็ส่ายหน้ายิ้มยิ้ม คนที่จะผ่านด่านนี้ได้ ต้องเป็นคนที่มี IQ พอกับเขา ถ้าอินผ่านได้ ก็หมายความว่าเธอเป็นอัจฉริยะคนหนึ่ง ส่วนอินนั่งเล่นเกมไป อ้าปากรับข้าวจากทีออนไป โดยไม่สนใจสิ่งรอบข้าง จนกระทั่งเสียงเอฟเฟกต์ดังขึ้น ยินดีด้วย คุณได้รับรางวัลพิเศษ1 ล้านบาท พร้อมตำแหน่งเทพีอินโปรได พี่ดาย อินผ่านแล้วค่ะ อินหันมาบอกทีออนด้วยความดีใจ เธอยิ้มกว้างที่สุดในชีวิต ความจริงที่เธอตั้งใจเล่น เพราะอยากไปยืนคู่กับทีออนอย่างมีเกียรติ เบนเป็นคนบอกเธอว่าแค่เธอเล่นจนได้ตำแหน่งเทพีมาครองก็ได้แล้ว ทีออนเห็นอย่างนั้นก็ดึงเธอเข้ามาจูบ เตรียมวางแผนชีวิตให้เธอใหม่ เพราะตอนนี้ไม่ว่ามหาลัยไหนก็สอนอินไม่ได้ เพราะเธอเป็นเหมือนเขา เป็นอัจฉริยะที่มีเซลล์สมองเติบโตทุกๆวินาที ทีออนตัดสินใจให้อินเรียนมหาลัยไปก่อน เพื่อจะได้เข้าสังคมได้ และทำงานกับเขาควบคู่ไปด้วย เพื่อที่เธอจะได้พัฒนาสมอง บางทีทีออนก็คิดเกมให้เธอเล่น เพื่อจะได้มีเชาวน์ปัญญา พอปิดเทอม อินมีโอกาสกลับไปช่วยงานทีออนที่โรงงานเก่า เธอเลยซื้อของไปฝากสุภากับพวกหัวหน้า และทุกคนที่เคยดีกับเธอ จากนั้นอินก็ตัดสินใจไปเยี่ยมพ่อกับแม่ที่กำลังติดคุก ในข้อหาร่วมกันปล้นฆ่าที่เรือนจำ โดยมีทีออนไปเป็นเพื่อน ตอนที่พ่อแม่เห็นเธอ พวกเขาจำไม่ได้ด้วยซ้ำ แต่พอรู้ว่าลูกได้ผัวรวย ก็ขอให้อินหาทางช่วยให้ออกจากคุก ไม่ได้แสดงความห่วงใยเธอเลยสักนิด อินถามพ่อของเธอ ตอนที่พ่อช่วยคนพวกนั้นลงมือฆ่าปาดคอเด็ก3คนนั้น พ่อเคยคิดถึงหนูบ้างไหม คำตอบที่ได้กลับมา คือ เคย แต่คำว่าเคยของพ่อ อินรู้ดีว่าแปลว่าอะไร เพราะเธอสัมผัสความรู้สึกนึกคิดของพ่อได้ มันหมายความว่าเขาเองก็อยากปาดคอเธอแบบนั้นเหมือนกัน เธอเลยบอกกับพ่อว่า ถ้างั้น พ่อก็คิดเสียว่าเด็ก3คนนั้นเป็นลูกก็แล้วกัน แล้วพ่อก็ฆ่าลูกของตัวเองไปแล้ว จากนี้พวกเราไม่มีอะไรติดค้าง พูดจบ อินก็ลุกจากคอกเยี่ยม เดินออกมาหาทีออนที่รออยู่ข้างนอกด้วยรอยยิ้ม ปมทุกอย่างในชีวิต เธอจะไม่ซ่อนมันอีกแล้ว เพราะเธอมีสมอง และเธอจะใช้มันอย่างถูกต้อง ก้าวไปพร้อมกับคนรักของเธอ หลังจากที่อินรับปริญญาตรี ทีออนก็จัดงานแต่งงานอย่างยิ่งใหญ่ ประกาศให้ทั้งโลกรู้ว่า อินทราเป็นภรรยาของเขา พอผ่านงานแต่งมาได้ไม่กี่เดือน อินก็ตั้งครรภ์คลอดลูกสาวคนแรกให้ทีออน และตามมาด้วยลูกชายฝาแฝดในปีถัดมา จากชีวิตสาวโรงงานที่หลงเข้าไปเล่นเกมแก้เหงา กลายมาเป็นผู้หญิงที่ทั้งโลกต้องจับตามอง เพราะเธอกลายเป็นอัจฉริยะที่สร้างหุ่นยนต์ที่เหมือนคนจริงๆขึ้นมา หุ่นยนต์ของเธอชื่อเดมอน คงไม่ต้องบอกว่าจำลองแบบมาจากใคร และที่สำคัญสมองของเดมอนก็คือบลู จบบริบูรณ์